เป็นยังไง
ก็โอเค
หืมแค่โอเคเหรอ
อืมเฮ้ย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 
<laughs>
ฟูฟังซือ ออกมาให้ฉันนะ
ทำอะไรของนายเนี่ย
อย่าขยับนะอืม
อย่าว่าฉันนะ
อย่าขยับห้ามขยับนะเดี๋ยวจะเจ็บเอานะนิ่งๆ
ฉันผิดไปแล้วฉันผิดเองอะ
เฮ้ย
<laughs> ฉันจะวาดนายบ้าง
เฮ้ยดูดีอะ เหมือนโดเรมอนเนี่ย
ช่วยฉันลบหน่อยสิ
จะทำอะไรฮะ
<laughs> มานี่เลย
เธอจะวาดเหรอ ทำไมรอนานจังเลยอ่ะฮะ หิวจะตาย สรุปตกปลาไปหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวปลาก็ตกใจแล้ว
อ๋อ โอ้ย
เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ฮะ
จับได้แล้ว
ฮะ
<laughs>
<laughs>
นิสัยไม่ดีแบบนี้เนี่ย
อร่อยไหม
อืม
ฮะ อ่า อืม อ่ะ <laughs> ฮบ <laughs>
<laughs>
นี่ฉันจะโชว์มายากลให้ดู ในมือฉันมีอะไรไหม
อืมไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฉันไม่ได้ซ่อนอะไรเอาไว้นะ
ไม่มี
นับ1 ถึง 3เป่าสิ
เป่าเหรอ
นับเลย1 2 3ฮึบ
ไม่ใช่มือนี้เหรอ
ก็ <laughs> พลังเคลื่อนย้ายวัตถุ อืม
อืม
รู้ไหมว่ามันคืออะไร
บ้านฟางซือ
<laughs> นี่คือบ้านในฝันของเธอ สักวันฉันจะทำให้ฝันของเธอเป็นจริงขึ้นมา
บ้านในฝันเหรอ ขอบคุณนะ
ยิ้มหน่อยสิ
อ่ะ
ระวังนะ นี่คือบ้านในฝันของเธอ สักวันฉันจะทำให้ฝันของเธอเป็นจริงขึ้นมา
ถ้านายคิดว่ามันยังเป็นไปได้อยู่ พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะ ฉันจะรอนายถึงเที่ยง เวลาช่วยให้ฉันมองเห็นความจริง และเตือนฉันว่าการรอคอยเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ ฉันจะไม่เฝ้ารอใครอีก และจะไม่เสียน้ำตาให้ใครอีก
ฟางซือคะ
<sighs> กลับบ้านเถอะ พรุ่งนี้ฉันจะไปหารองยิน ถ้าฉันยกแบรนด์ให้เขา ฉันจะปิดสตูดิโอ และตามแบรนด์ของฉันไป
เธอจะออกอย่างนั้นเหรอ
ฉันยังเด็กอยู่ สาวโสดคนหนึ่งจะกลัวอะไร ต้องเริ่มใหม่ก็ช่างมัน แม้ถนนเส้นนี้จะยากลำบาก ฉันจะไม่เปลี่ยนความตั้งใจเดิม
ปิดสตูดิโออย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ
ว่าอะไรนะ
<coughs>